สองราศีถ่านไฟเก่าลุกโชน รักครั้งเก่ากลับมาทำให้วุ่นวายใจอีกครั้ง คือราศีไหนไปดูดวงความรักกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีกุม ความรักอาจมีรักเก่าย้อนกลับมาให้คิดถึงบ้าง อย่ากลับไปเดี๋ยวเกิดปัญหา ราศีสิงห์ ความรักระวังปัญหาครั้งเก่าย้อนกลับมาให้รู้สึกวุ่นวายใจอีกครั้ง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงที่ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอท คอม
ของขลัง เปิดดวงรวย ธนบัตรขวัญถุงตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยเงินทองจากวัดห้วยมงคล บูชาไว้พกติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ได้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า